สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงแล้วนะครับ วันนี้มาสอนทำน้ำฝรั่งปั่นกันนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ทำทานเองหรือว่าทำขายก็ได้เหมือนกันครับ มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆตามไปรับชมกันได้เลยครับ เราจะใช้ฝรั่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมหรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ หรือถ้าง่ายๆก็ ฝรั่งหนึ่งลูกก็ได้ครับ ต่อหนึ่งแก้วนะครับ เวลาหั่นฝรั่งนะครับ เราจะเลือกที่มันไม่มีเมล็ดนะครับ เพราะไม่งั้นเมล็ดของเขาจะทำให้เครื่องปั่นมีปัญหาได้ครับ เราก็เอามีดนะครับ เฉือนเมล็ดออกนะครับ เมื่อเราได้ฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำเชื่อมนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ครับ สูตรนี้หวานปกตินะครับ น้ำเปล่าเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกันครับ หรือจำง่ายๆนะครับ ก็น้ำเปล่า ห้าสิบ แล้วก็น้ำเชื่อม ห้าสิบมิลลิลิตร ครับ เกลือของเราก็จะใช้เป็นเกลือปลายช้อนนะครับ หรือตามคลิปเลยครับ ฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปในโถแบบนี้ครับ แก้ว ยี่สิบ ออนซ์ที่เราใช้นะครับ เราใช้ไปตวงน้ำแข็งได้เลยครับ น้ำแข็งของเราใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กครับ เราจะใส่เต็มๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงนะครับ ก้นแก้วครับ ต่อมานะครับ เราก็ยกโถ ปั่นได้เลยครับ ปั่นให้เข้ากันจนให้เขาละเอียดนะครับ ท่านใดที่ทานฝรั่งยากนะครับ แนะนำให้เป็น เมนูปั่นได้เลยครับ เพื่อนๆมีเครื่องปั่นที่บ้านก็ทำง่ายมากๆครับ เมื่อปั่นเสร็จแล้วจนเขาละเอียดเรียบร้อยครับ เราก็ใส่แก้ว ยี่สิบ ออนซ์ครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ สูตรของเราเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ ให้เพื่อนๆดูเอาได้เลยนะครับ ว่า ยี่สิบ ออนซ์กับ ยี่สิบสอง ออนซ์ ถ้าเราใช้น้ำแข็งตวง ก็อาจจะได้ ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื้อฝรั่งเขาก็จะพอดีกับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำฝรั่งปั่นนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้คนชอชงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ